สวัสดีครับวันนี้ผมเบียร์กันเองนะครับมารีวิว30รุ่น7หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะ โพสต์ไปราคา 170,000 บาทโทรกันมาแทบสายไหมบอกวันนี้จะมาดูกันนะครับเอาละกันใครจะมาดูก็มาดูฮะวัดดวงกันไปเลยเพราะ บอกว่าจะมาอาจจะไม่มาก็ได้มาชัวร์ชัวร์ชัวร์อาจจะไม่มาก็ได้นะครับอันนั้นแล้วแต่ดวงแล้วกันอย่าว่าผมนะอย่าว่าผมนะว่าออกมาแล้วโดนตัดหน้าอะไรอย่าว่าผมนะครับเอาตามนี้นะฮะ เพราะว่า บอกปากเปล่าเพราะผมเสียโอกาสนะครับผมอยากขายก็อยากขายอยู่แล้วนะครับคนอยากได้ก็อยากได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดผมจะซื้อรถมันมีวิธีนะครับจะซื้อยังไงส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมจะเอาผมวางมัดจำเลยจบนะครับ ราคาคุยกันบอกตามตรง ลดได้ไม่มากเพราะว่า ผมซื้อรถมาคันเนี้ย170,000 บาทนะครับจะเอามาปั้นขายแต่ทีนี้ผมทำไม่ทันนะครับเงินมันจม เลยมาลงขายซะในราคาทุนผมซื้อมา170,000นี่แหละครับไม่มีโกหกไม่มีรับลวงพรางต่อเยอะต่อมากผ่านไปเลยนะครับผมลดได้เต็มที่ 165,000 บาทผมจะขายราคานี้ 165,000 บาทถ้าคิดจะต่อต่ำกว่านี้ไม่ต้องมาผมไม่ขายนะครับเพราะคันนี้ผมทำสวยไปขาย 200,000 กว่าอยู่แล้วนะครับมาดูสภาพรถเป็นยังไงเอ้า นี่อุ้ยจาระบี เครื่องเป็นไงโอ้โหแห้งแกลกแพเป็นไงดูดิแห้งแกลก ถามว่าสภาพพร้อมใช้งานไหมผมหิ้วมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ไปดูรถด้วยนะครับรถอยู่ในมือผมกลัวอะไร นะครับ ซื้อราคานี้แม่งซ่อมสัก โอ้โหมันจะซ่อมสักเท่าไหร่กันภายนอกไม่สวยฮะบอกเลย มีดานไม่มีหักขุดไปไม่มีหักแน่นอน ในตระกูลรถโคมัสู30รุ่น7เป็นรถที่แข็งเหนียวอึด ในความรู้สึกผมที่สุดอึดที่สุดแข็งที่สุด ไวเร็วแรงที่สุดในตระกูลรถ ของโคมัสูสุดที่รุ่นนี้ฮะ ครับนี่ใครจะชอบรุ่นอื่นแล้วแต่อันนี้ความคิดของผมเองนะครับมันเป็นความคิดของผมเอง นี่ ช่วงล่างเป็นไงเอาดูที่โอ้โหช่วงล่างก็สวย สวยในสายตาผม มีดาม เนี่ยมีดาม มีดามนะครับใครถ้าเกิดจะมาแล้วติ เพื่อทำไอติเพื่อเอาราคาถูกๆจัดๆผมพ่อค้าครับผมขายได้อยู่แล้วผมบอกได้เลยผมขายได้อยู่แล้วนะครับเอาที่คนจะเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ ค่อยมาคุยกันยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดจะโทรมาโอ้จะ ตินู่นตินี่ ทุกคนมีเหลี่ยมหมดนะครับอยู่ที่ว่าจะเหลี่ยมขนาดไหนในเมื่อผมบอกว่าผมซื้อมา170,000แล้วจะมากดราคาให้ผม ซื้อราคาถูกถ้าซื้อถูกกว่าผมได้ในประเทศไทยก็ซื้อไปนะครับแต่ผมเป็นพ่อค้าผมจะซื้อมาทำเนี่ยซื้อได้170,000ผมก็ซื้อได้ถูกแล้วนะ ผมซื้อได้ถูกแล้วนะ ในรถราคาแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะไปเป็นคลิปการ test รถบางคนถามว่าเครื่องเป็นไงปั๊มเป็นไงผมก็ test แอดพร้อมๆกันดีแหละมา สตาร์ทเลย อ่ะมาดูพร้อมๆกันนะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่ผมประมาณ3 เดือนได้ยัง
น่าจะเกิน
เกินอ่ะเนี่ยนี่นะฮะจอดไว้อย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาสตาร์ทพร้อมๆกันเลยไม่มี fake ไม่มีอะไรนะครับอ้าว สตาร์ท เร่งเครื่องยังแบตมันอ่อนหรือเปล่า เห็นสดๆเห็นสดๆจะได้รู้ คนถามเครื่องผมไม่รู้ว่าความแน่นความหลวมอะไรของใครเป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกว่าเครื่องปานกลางนะครับใช้ได้ นะครับไม่แน่นเปี้ยไม่หลวมโพกเอางี้ดีกว่า
แยกน้ำมันยังอิด
แยกน้ำมันยังเอ๊ะถาม ปั๊มติ๊กทำงานไหมเนี่ยอ๋อมีแยกน้ำมันอีก เอา ฮะ อ๋อกุญแจบิดไม่ได้ มาดูพร้อมๆกันเลยมันสดดีจะได้รู้ นะครับ ว่าอะไรเป็นยังไง โทรกันมาให้ลืมเอาแน่เอาแน่เดี๋ยวดูซิว่าเอาแน่จริงหรือเปล่า บิดดูน้ำหน่อย เนี้ย บิดอะไรนักหนารถคันนี้ เฮ้ย
อันนี้ด้านนึง
ฮะ
อันนี้ด้านนึง
เอาเว้ย เนี่ยสอนบอกก็ลืม เสียเชิงหมดเลยกู โอ้นะ
นี่ได้ป่ะถ้าไม่ได้จิ้มตูดเลย
ฮะ ไม่ใช่อุ้ย ไม่ใช่กุญแจมันแล้วได้ไหม อัดไปอย่างนี้แหละ
มานี่มามานี่มา
สด
เอ็ด ลงมานี่มา
ๆมาถือกล้องไปถือกล้อง เห็นกันสดๆพร้อมกันเนี่ย สดๆพร้อมกันไปเลย กันเร่งยังวะ แล้วดึงดับอ่ะดึงดับคาไว้ปะเนี่ย
มันแบบมันค้างอยู่ข้างหลังพี่เนี่ยตรงเนี้ยเส้นเนี้ย
ไหน เส้นไหน
เส้นเนี้ยสาย
เนี่ย ค้างกันดิ เออ
รู้จัก
อ่ะหลุดแล้ว โอ้โหเครื่องโคตรนิ่ม เครื่องโคตรนิ่ม นิ่มสวด เอาดูมาน้ำเลย ดูแม่งจ่าๆเนี่ยแหละ น้ำยังไม่เติมอ่ะ
มีแล้ว
น้ำไม่ดัน ไม่มีฟอง โอเค เอา ตัดคลิปเดี๋ยวไปลองขับตัดคลิปดู ตัดคลิปสตาร์ทติดชึ่งเลย บทดึงดับออกสตาร์ทติดชึ่งมาลองทีนี้จะได้รู้กันเลยว่ามันแก๋วหรือไม่แก๋วดูกันเลย ตามนี้มีรอบเดินเบา เอวมีขยับเอวมีขยับดูนะ แต่ใช้งานได้แน่นอน ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ริม sprocket หมดริมคือสเตอร์มันน่ะที่เขาเรียกสเตอร์หมด นะครับมีรอบเดินเบานะทำงานขนาดนี้นะ control น้ำมันปั๊มนิ้ว เหมาะสำหรับคนเอาไปแต่ง ใช้เองอ่ะแจม นะครับ ขายตามสภาพนะ งานเปลือกๆนี่มันสบายๆเร่งเครื่องเลย จะได้รู้ไม่ต้องเสียเวลา เนี่ย เลย เห็นไหมครับ สตาร์ทกันสดๆนะเมื่อกี้นี่เลยเห็นภาพสดๆผมไม่ได้ว่าผม make นะ ดูเลย ขุดแรงๆเลย คนจะได้รู้ ขุดแรงไหมอะไรไหมฮะ จะได้หายข้องใจครับดูกันไปเลย ยาวๆ แจ๋วไหม แจ๋วไหมครับโคตรแจ๋วเลย ราคานี้ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มายังไงจอดอยู่หลังแล้วแบตใส่มาใส่เลย ไงตัดคลิปหนึ่ง ขุดลึกๆขุดลึกๆเลยขุดลงไปเลย อ๋อ กันโยกมันค้ำอ๋อมันหลวม อ๋อเนี่ยกระปุกตรงกระปุกไอ้นี่น็อตยึดมันหลวมมาเลยกดปุ่มไอ้ตรงนั้นไม่ค่อยดี ดู ดู
กดไม่สุด
กดไม่สุด
นะ
อ๋อแป้นอันนี้มาค้ำนี่หว่า
ใช่ ค้ำก่อน
ฮะ
มันกดไม่สุด
อ๋อโอ้ นี่ ตัวนี้มันปรับไม่ได้ปรับมาอันนี้เดี๋ยวผมปรับให้ได้เพราะว่ามันปรับไม่สุด คือมันจะกดปุ่ม control ไม่สุดเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมันทำให้เลยดูแบบอืดๆเนี่ยฮะปุ่มเวลาจะกดปุ่มกดไม่สุดมันมายันตัวอื่นก่อนเนี่ยอย่างเช่นยางเนี่ยยางมันก็มายันเนี้ยก็ไม่ได้ มันกดให้สุด โอ้รถนิ่มนี่หว่านิ่มนี่หว่าฮะ อ่ะเอเร่งเครื่องดิ ยกปุ่ม ยกปุ่มดู arm นะดู arm ดู arm ดู arm พอ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ step เทพมาเดี๋ยว เดี๋ยวจะขุดแบบสองคนคนละมือมาเดี๋ยว ตัดชิ้นหนึ่งควบคุมสองคนเอามาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา เอา มา เดี๋ยวก่อนยกก่อนเอา กดปุ่มด้วยดิ คุณเอามือขวาดิ นี่ฮะขุดสองคนด้วยครับเนี่ยสุดยอด ระบบขุดสองคน แต่ว่า ระบบขุดสองคนครับ ไงครับ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด โอเค แจ๋วไหมฮะ <laughs> ลองดู ดูมันต่อตัดคลิปหนึ่งไปนะครับเพราะว่าคันเร่งมันสุดก่อนนะครับคันเร่งมันสุดก่อนเครื่องยังเร่งไม่เท่าไหร่ นี่คือถือว่ารอบยังเดินเบาๆอยู่ฮะรอบเดินเบาต้องเร่งแรงกว่านี้มันจะไวกว่านี้ฮะมันจะแรงกว่านี้ครับตอนนี้รอบเดินไม่แรง กดผานให้ดูเอวเดี๋ยวจะกดผานให้ดูเอวกดผานเอามาใกล้ๆเลยไม่ใช่ กดแล้วกระดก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 อ่ะกระดกให้ดูว่าหลวมหรือไม่หลวมแล้ววิเคราะห์กันเอาเอง นะ ครับตามนี้เลย นะครับจะได้ไขข้อข้องใจทุกๆอย่างนะครับ ไขข้อข้องใจทุกๆอย่างนะครับถ้าเป็นรถเอาไปใช้งาน ไม่ได้รับจ้างนี่ผมว่า สบายๆอยู่ใช้ได้อยู่นะครับรถโอเคอยู่ฮะ แรงดีอยู่ พอแค่นี้นะ